ข่าวดีแชร์ได้
ตุ๊กตาเนี่ยเหมือนเป็นสื่อเป็นเป็นเพื่อนน้องที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล โครงการเรามักจะทำกับน้องที่ป่วยเรื้อรังที่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ตัวพี่เองอ่ะบังเอิญว่าไปโรงพยาบาลแล้วเห็นเด็กบางคนเนี่ยไม่มีโอกาสได้มีตุ๊กตาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนาะบุคลากรทางการแพทย์อ่ะก็จะพยายามดูแลให้น้องเนี่ยสามารถกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านได้ เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็ขาดตุ๊กตาไปเลย เราก็รู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเอาตุ๊กตาเข้าไปเป็นเพื่อนน้องเพื่อช่วยกำลังใจน้องด้วยนอกจากที่เขาเจ็บป่วยปกติ มันเป็นโครงการที่คุณหมอเองเนี่ยก็อยากจะให้ใช้สื่อเรื่องศิลปะเข้าเป็นตัวเยียวยา อย่างวันนี้เราพบว่ามีเตียงหนึ่งเนี่ยมีผู้ป่วยที่น้องมีเนื้องอกในสมองอาจจะผ่าตัดไม่ได้ คุณตาคุณยายอาจจะเหนื่อยมากเพราะว่าต้องต้องมาอยู่เฝ้า ถ้าเราทำได้เราก็จะมักจะให้กำลังใจผู้ป่วย แล้วก็ให้กำลังใจญาติด้วย เด็กอ่ะจะรู้แค่ว่าต้องมาอยู่โรงพยาบาล เราอ่ะให้กำลังใจญาติว่าไม่เป็นไรนะ หมอกำลังดูแลอยู่ ถ้าคุณย่าคุณยายเนี่ยเศร้าซะเองซะแล้วอ่ะน้องก็จะรู้สึกเอ๊ะเป็นยังไง เขาก็ไม่อยากให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเศร้าเนาะ ถ้าเขามีส่วนที่ดึงกำลังใจให้ลูกด้วยแหละ สภาวะจิตใจมันมีส่วนช่วยร่างกายไปด้วย เรื่องตุ๊กตาที่เราไปให้อ่ะคาดหวังว่าจะมีผลไปจุดประกายอะไรให้กับน้องบ้าง เพราะเราเชื่อในสื่อของการเป็นเพื่อนมีเพื่อนกับเขา